สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับผม ทางช่องทุ่งนาโนนระเบิดครับ สวัสดีอาจารย์ผู้ที่รักนกเขาเลี้ยงนกเขาเนาะครับเนาะ แล้วก็ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ครับ บ่ายวันอาทิตย์ครับมื้อนี้ ออกมาต่อนกครับ มาฮอดหมายเรียบร้อยนะครับเนาะ ช่วงเวลาตอนบ่ายโมงพอดีครับ มาสองต่อครับผม เพิ่งมาถึงเนาะครับเนาะ กำลังเล็งหาต้นไทรครับ สภาพหมายท่งไฮ่ท่งนาเนาะครับเนาะ มีป่าอ้อยครับ มีห้วยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ลมครับ ลมแฮงครับผม ต้องหลบๆ ใส่เอาเนาะครับเนาะ <coughs> นี่ครับ เพิ่งมาถึง หมายนี้ก็มาแล้วครับ รอบหนึ่ง อาทิตย์ที่แล้วนะครับเนาะ มีนกขันหลายอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้ไปครับมื้อนั้น บ่มีนกเข้าร่วมเนาะ เอา เดี๋ยวไปหาต้นไทรครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวสิใส่บังๆ ลมไว้แถวๆ ข้างป่า ข้างห้วยนี่แหละครับ ตอนนี้ก็นกป่ายังบ่ได้ยินเนาะครับผม เพิ่งมาถึงเนาะ มาสองต่อครับ มาเจ้าสก๊อตกับนกไม้ตัวหนึ่งเนาะ โอเคครับผม เอ้า เดี๋ยวไปหาต้นไทรแล้วมาลุ้นกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานบ่ายนี่เนาะ ไปครับผม ตอนนี้ก็ใส่นกต่อแล้วนะครับ ตัวหนึ่งครับ เจ้าสก๊อตใส่ก่อนเนาะ นี่ครับ ใส่ไว้ต้นไม้ใกล้ๆ ต้นตาลนี่ครับ ใส่เสร็จนกต่อขันประมาณห้าคำหกคำครับผม มีนกป่าตีตะไลมาจากพู้นนะครับ ข้ามมาครับ ข้ามเตลิดมาพี้เนาะ มาเรียกอยู่พี้ครับผม ตัวหนึ่งเนาะ แล้วอีกตัวอยู่ต้นไม้ใหญ่นี่ครับ พอแต่นกต่อขันขึ้นเนาะครับ นกป่าก็เริ่มขันครับ ตอนนี้เห็นนกป่าสองตัวครับผม ตัวหนึ่งตีตะไลข้ามมานะครับเนาะ นี่ครับ ใส่ไว้เลาะๆ เถียงนาคนนี่ครับ อันนี้ที่เป็นทางกันแทใหญ่นะครับเนาะ ทางเพิ่นเที่ยวครับ เป็นต้นไม้พอดีพอดีเลยนะครับ ใกล้ๆ ต้นตาลนี่เนาะ ครับ กำลังขันโยนครับตอนนี้ ตอนนกป่าก็ตีตะไลข้ามไปพุ้นครับ ไปเรียกอยู่ทิวต้นไม้พุ้นเนาะ เอา เดี๋ยวจั่งใดมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวไปหาใส่อีกตัวหนึ่งเนาะ นกไม้ครับผม ว่าจะไปหลบๆ บังๆ ลมใส่พุ้นล่ะครับ ทิวคันแทใหญ่พุ้นล่ะครับ เอา จั่งใดมาลุ้นพร้อมกันครับผม สิหมานบ่หมานมื้อนี้ ตอนนี้ก็ผ่านไปแค่ประมาณ 10 นาทีครับ นกป่าตัวที่ว่าบินตีตะไลข้ามนะครับเนาะ เข้าร่วมต้นแล้วครับ นกต่อนี่ผมใส่กลางๆ ต้นครับผม แล้วนกป่านี่มาเข้าจับริมๆ ครับ ตีตะไลวนกลับมาเข้าร่วมเนาะครับเนาะ บ่ได้จับต้นอื่นเลยครับ ครับ ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงนกต่อดึงครับผม นกป่านี่จับนกนอกต้นครับ ยังบ่ไล่เข้าไปนะครับเนาะ แต่ว่ามีเสียงเถียงอยู่ครับ มีเสียงดึงเสียงเรียกกันนะครับเนาะ เถียงทั้งสองครับ ทั้งนกต่อทั้งนกป่าครับ ครับผม สวัสดีตอนบ่าย 2ครับผม ตอนนี้ก็ใส่นกเสร็จเรียบร้อยทั้งสองตัวนะครับเนาะ นี่ครับ เจ้าสก๊อตใส่ทีแรกนะครับเนาะ มีนกเข้ารวมแล้วครับ แต่ว่ายังบ่ไล่ปานใดครับ นกป่า เถียงๆ หยุดๆ ครับ ยังบ่ไล่ยังบ่เต้นปานใดนะครับเนาะ ส่วนตัวที่สองครับ นกใหม่ครับ ใส่ใบทิวกันแท้ใหญ่นี่ครับ กำลังขันโยนครับผม ยังบ่มีนกมาใกล้นะครับเนาะ นกป่าอยู่กับเจ้าสก๊อตนี่สองตัวครับ อยู่รวมต้นตัวหนึ่งแล้วก็ต้นขามใหญ่นะครับ ต้นขามใหญ่สูงนี่ตัวหนึ่งครับ เป็นนกเสียงกลางๆ ทั้งสองตัวครับ ครับ กำลังเรียกกำลังดึงกันครับ เข้ารวมได้ประมาณจักครึ่งชั่วโมงแล้วครับ แล้วนกใหม่นี่เพิ่งใส่เสร็จนี่กำลังขันครับผม กำลังขันโยนเนาะครับเนาะ ยังบ่มีนกป่ามาใกล้ครับ อุปสรรคมื้อนี้ก็ลมครับผม อากาศดีแดดดีนะครับเนาะ แต่ว่ามีลมครับ ลมมาเป็นหยกๆ นะครับเนาะ ช่วงนิ่งก็มีครับ แต่ช่วงลมแฮงก็มีครับ แต่ว่าก็ถือโอเคอยู่แล้วครับ ถือว่านกป่าก็ห้าวก็ขันดีอยู่ครับ นกต่อก็ขันอยู่เนาะ เอ้า จั่งใดลุ้นกันครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ช่วงเวลาเกือบๆ บ่าย 3ครับผม ตอนนี้ใส่นกไปแล้วประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับเนาะ นกป่าเถียงครับ แต่บ่เข้ารวมนะครับเนาะ ก็เลยลองย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งครับผม ย้ายเจ้าสก๊อตมาเนาะครับเนาะ ว่ามีนกเสียงใหญ่ตัวหนึ่งขันอยู่อ่าวเนี่ยครับเนี่ย ทุ่งนาเกี่ยวข้าวไปใหม่ๆ นะครับเนาะ นกหนึ่งกุกเสียงใหญ่ครับ ห่างจากจุดแรกประมาณจัก 200 เมตรครับ บ่ไกลเนาะ นกใหม่ผมก็ใส่ทิ้งไว้อยู่พุ้นล่ะครับผม แต่ว่าย้ายเจ้าสก๊อตมาครับ นี่ครับ ได้ยินแต่เสียงขันโยนแล้วก็ตีตะไลเนาะครับเนาะ วนไปวนมาอยู่อ่าวนี่แหละครับ บ่ไปหานกฝั่งพุ้นเนาะครับเนาะ เลยลองย้ายเจ้าสก๊อตมาเบิ่งครับ ช่วงเวลาบ่าย 2 กว่าๆครับ ตอนนี้เกือบบ่าย 3 ครับ นี่นะครับ เล็งๆไว้ต้นกระเดาต้นนี้นะครับ อยู่คูสระพอดีนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นอ่าวทุ่งนาครับ โอ้ ต้นไม้งามๆก็หลายครับ กลางทุ่งพุ้นเนาะ นี่ครับ แต่ว่านกป่าบินตีตะไลอยู่เนี่ยครับ อยู่อุ้มสามสี่อุ้มนี่เนาะ บินขึ้นบินลงตีตะไลว่อนเลยครับผม เอ้า เดี๋ยวใส่ต้นนี้แหละครับ ย้ายมาตัวหนึ่งนะครับเนาะ ย้ายเจ้าสกอตมาครับผม ครับผม ตอนนี้ย้ายนกมาเนาะครับเนาะ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับ เจ้าสกอตกำลังขันโยนเนาะ ครับ ใส่เสร็จขันโยนแป๊บเดียวครับ มีนกมาขันสู้แล้วนะครับเนาะ พู้นครับ กลางทุ่งนา บินขึ้นจากดินครับ นกป่า ได้ยินเสียงนกต่อขันขึ้นเนาะ บินขึ้นจากดินครับ จับต้นไม้เนาะ กำลังขันโยนคือกันครับ อาจจะเป็นตัวที่ได้ยินเสียงนะครับ เสียงกลาง หนึ่งกุกเสียงกลางไปใหญ่นะครับเนาะ หรือว่าเสียงใหญ่ก็ว่าได้ครับ พุ้นครับ ขึ้นเรียกอยู่ต้นไม้กลางทุ่งนาเนาะ ครับ ส่วนนกต่อใส่ไว้ริมสระนี่ครับ ต้นกระเดาโล่งๆเนาะ กำลังขันโยนครับ เอ้า ลุ้นเบิ่งครับว่าสิเข้าบ่เข้าเนาะ อยู่บ่ไกลกันครับ ครับผม สวัสดีอาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ ช่วงเวลา 4 โมงแลงครับ เกือบๆ 5 โมงครับตอนนี้ นกป่าลงกินครับบางส่วนเนาะ นี่ครับ ตอนนี้มีนกมาเข้าร่วมนกใหม่นะครับเนาะ นกใหม่ที่เราใส่ไว้แต่บ่ายครับ ตัวนี้บ่ได้ย้ายไปไสครับผม ใส่คอนเดียวนะครับเนาะ ตั้งแต่บ่ายมา มีนกมาเถียงตลอดครับ แต่ว่าบ่เข้าร่วมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้มีนกเข้าร่วมตนแล้วนะครับเนาะ กำลังดึงกำลังคู่กันครับ เป็นพุ่มผักเกษตรเนาะ แล้วก็มีต้นกระเดาขึ้นแซมครับผม นกป่าบางส่วนนี่ลงกินเบิดแล้วครับ ลงกินเบิดแล้วเนาะ มีนกตัวนี้แหละครับคาอยู่เนาะ แล้วก็เข้าร่วมครับนี่ คู่กันหลายยกแล้วครับ คู่กันหลายยกแล้วเนาะ นกป่าก็ไล่เข้าไล่ออกครับ ไล่เข้าไล่ออกนะครับเนาะ นี่ครับ เสียงกำลังเรียกกำลังดึงกัน นกเข้ากันเป็นชั่วโมงแล้วครับ บ่ยอมออกนะครับเนาะ นี่ครับ กำลังคู่กัน เมื่อสักครู่นี่ผมก็ไปเอาเจ้าสกอตลงนะครับเนาะ เพราะว่านี่ 5 โมงแล้วครับ นกป่าฝั่งนั้นก็เริ่มเงียบเนาะ นี่ครับ กลับมายังคู่กันอยู่ครับตอนนี้ ยังเรียกยังดึงยังคู่กันอยู่ครับ นี่ครับ ย่องมาอยู่ใกล้ๆนะครับเนาะ ย่องหลบมานำทิวต้นไม้ครับผม มานั่งบังโพนอยู่เนาะ ครับ ยังเรียกยังดึงกันตลอดครับ บ่ยอมออกนะครับ นกป่า มีเสียงนกป่าอยู่ในนั้นสองตัวครับ เป็นนกสามตัวนะครับนั่นเนาะ เสียงนกต่อตัวหนึ่งครับ แล้วก็เสียงนกป่าอีกสองตัวครับ นี่ครับ ยังเรียกยังดึงคู่กันตลอดครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงกว่าครับ นกป่าเงียบไปแล้วนะครับเนาะ ลงกินเงียบไปแล้วครับผม ก็เลยตัดสินใจเอานกต่อลงนะครับ เจ้าสกอตเนี่ยเอาลงก่อนแล้วครับผม แต่ว่านกใหม่นี่มีนกเขาคาอยู่นะครับเนาะ เถียงกันเป็นชั่วโมงครับ ชั่วโมง ชั่วโมงกว่านะครับเนาะ บ่ยอมเข้าเหยียบครับ นกต่อก็ดึงเต็มที่แล้วครับ นกป่าก็เถียงดีเนาะ ตอนนี้ลงกินเงียบไปแล้วครับผม เนี่ยครับ ลงบ่ไกลครับ ใกล้ๆ นี่ละ ไฮ่นาเกี่ยวข้าวใหม่เนาะ เอ้า มื้อนี้สงสัยจะมีแค่นี้ครับผม สรุปบ่หมานบ่มีแต้มเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ต้องเอานกกลับเข้าบ้านก่อนละครับ อีกบ่กี่นาทีก็มืดแล้วเนาะ โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้มีแค่นี้ครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องนำนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ